กาแฟมันหลากหลายมาก คือคุณจะขายกาแฟ mass mass ไหม ต้องดูโจทย์ตัวเองก่อน อยากได้เงิน หรือว่าแบบอยากแค่เปิดร้านกาแฟ อุปกรณ์ก็ต้องรู้สูตรกาแฟรู้วิธีการชง Context เนี่ยคือมันเป็นศัพท์ที่ใช้ในการ ถ้าใครทำงานออกแบบจะรู้ว่ามันจะมี concept กับ context context ก็คือบริบท ก็คือเราจะ นอกเหนือจากกาแฟที่เรากินอยู่เนี่ยครับ ก็จะ มันต้องดูเรื่องบริบทรอบๆด้วย อย่างเช่นบรรยากาศผู้คนสถานที่ความน่าสนใจ มันไม่ใช่แค่อยู่ในแก้วกาแฟอย่างเดียว มันต้องดู context รอบๆด้วย มันก็เป็นที่มาของชื่อคำว่า Coffee Context Coffee Context เปิดวันที่ 12 ธันวาปี 63 ลูกค้าคนแรกก็จำได้ว่ามากันตั้งแต่เช้า ก็ดีใจครับ เพราะแบบก็มีคนติดตามเราอยู่ ต้องย้อนไปก็คือพื้นฐานเนี่ยคือที่บ้านคุณพ่อก็เป็นสถาปนิกด้วย เราก็เห็นแบบเขาก็ทำงานแบบทำอะไรเงี้ย ก็มุ่งสถาปัตย์อย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าตอนเรียนนี้ก็แบบก็ตั้งใจทำงาน เรียกว่าเรียนจบออกมาเนี่ยคือจะตั้งใจเป็นสถาปนิกเลย ครับก็หลังจากเรียนจบคณะสถาปัตย์นะครับ ก็ไปอยู่บริษัทสถาปนิกประมาณสัก2 ปี ช่วงนั้นก็เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ปี 40 ซึ่งผมมองแล้ววิกฤตนี้มันน่าจะยาวมาก เราก็มองหา น่าจะเป็นอาชีพใหม่ ก็ไปสมัครเป็นอาจารย์ อยู่ที่มหาลัย แล้วก็ ช่วงนั้นก็คือสอนทำงานสอนเรื่องงานออกแบบ แต่ก็พออยู่ในระบบราชการจริงๆเนี่ยก็ค้นพบว่าเราเนี่ย ก็คิดว่าคงไม่ได้เหมาะกับ ตรงนั้นสักเท่าไหร่ ก็เป็นอาจารย์อยู่ ก็อยู่สักช่วงหนึ่งประมาณ2 ปี ก็ออกมาก็ลาออกจากข้าราชการ ก็ไปอยู่ตรง retail เนี่ยก็อยู่หลายปีเหมือนกันอยู่ retail คือห้างทำห้างสรรพสินค้าทั้ง modern trade ทั้ง department store อยู่ก็เปลี่ยนอยู่หลายห้างเหมือนกัน ก็จนวันหนึ่งเนี่ย เราก็เอ๊ะโอเคว่า ไอ้งานที่ไปทำเรื่องห้างเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานออกแบบ มันจะเป็นเกี่ยวกับด้าน construction management ซึ่งมันก็ไม่ตรงทางกับที่เราแบบอยากจะทำตั้งแต่ แรกอะไรเงี้ยก็เลยออกจากไอ้ตรงที่เป็นทำงานห้างสรรพสินค้ามา ก็มาทำงานออกแบบก็ตั้งบริษัทของตัวเอง ก็หลังนั้นก็คือก็ทำงานมาเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งก็บริษัทมันก็คิดว่าน่าจะแบบไปได้ดีละก็มี มันเกิดความสนใจทางด้านกาแฟขึ้นมา ก็เลย มาทำร้านกาแฟ ครับ เริ่มกินกาแฟเนี่ยตอนอยู่มหาลัยปีท้ายๆ การมาของ Starbucks ในช่วง น่าจะ 30 ปีที่แล้ว Starbucks สาขาแรกก็ไปดูคาปูชิโน่ ก็แบบเฮ้ยคาปูชิโน่มันคืออะไรพอทำให้กินแบบเฮ้ยรู้สึกไอ้นี้แบบเปิดโลกเลยแบบมันอร่อยมากอะไรเงี้ย จนมาเมื่อสัก8-9 ปีที่แล้ว มันไอ้พวกคาเฟ่สายที่เป็นเรียกว่า specialty เนี่ยมันบูมขึ้นมา มันก็จะมีร้านเปิดเริ่มเปิดขึ้นมา ตามที่ต่างๆ แล้วก็มีการตกแต่งที่สวยงามหนึ่งก็เราสนใจเรื่องงานออกแบบด้วย สองก็คือกาแฟที่มันแบบมันจะเริ่มมีแบบลาเต้อาร์ตที่มันสวยๆละเอ้ยมันก็แบบโอเค จนวันหนึ่งเราก็ ไปศึกษาให้มันลึกขึ้นก็ แล้วก็จะเป็นที่มาของในร้านปัจจุบันเนี่ยครับ เริ่มจากพื้นฐานที่เราไปเรียน แล้วก็ไปทำร้านกาแฟร้านแรกกับหุ้นส่วนอะไรเงี้ยมันก็จะมีเราก็ได้โน้ตฮาวมาว่าเมล็ดแบบนี้สูตรชงแบบนี้ เครื่องดื่มนี้ต้องประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็มีพื้นฐานอยู่ว่าอย่างอเมริกาโน่ใช้สัดส่วนของเอสเปรสโซ่กับน้ำเปล่าเท่าไหร่ น้ำแข็งเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ทีนี้แต่ละร้านก็จะมีแบบมี way ของตัวเองว่าจะดีไซน์ออกมาให้มันแบบรู้สึกเข้มรู้สึกเป็นทางนมมากขึ้นรู้สึกใส่หวานได้อะไรเงี้ยแต่ร้านของผมก็คือจะไม่ใส่หวานเลย ในเมนูพวกมาตรฐาน เราก็จะมีสูตรบางอันที่แบบ เฉพาะ ที่มีหากินที่อื่นไม่ได้ ก็มีการปรับเปลี่ยนคิดสูตรกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับให้มัน มีความพิเศษมากขึ้นแต่เมนูแต่จริงๆเราก็ขายเมนู standard อย่างเช่นลาเต้อเมริกาโน่คือผมคิดว่าไอ้เมนู standard เนี่ยต้องดีก่อน คือมันเป็นเมนูที่ทุกคนกินอยู่ทุกวันอย่างเช่นลาเต้ร้อนอเมริกาโน่ร้อนลาเต้เย็น ส่วนไอ้อันที่เสริมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็น เรียกว่า signature drink มันก็จะแบบดีไซน์ขึ้นมา สำหรับร้านนี้โดยเฉพาะอย่าง Dirty Black Yuzu Black Tangerine ทีรามิสุลาเต้ White Yuzu อันนี้เป็นสูตรที่ร้านแบบคิดขึ้นมาน่าจะกล้าพูดได้ว่าเป็นเจ้าแรกในโลก กาแฟมันหลากหลายมากคือคุณจะขายกาแฟ mass mass ไหม หรือแบบที่แก้วละ30 บาทเพื่อแบบหรือว่าจะขายเป็นน้ำชงที่ชงเอาไว้แล้วเทใส่ขวดแล้วก็มาเทใส่น้ำแข็งอะไรเงี้ยมันก็มีหลายอันแต่ถ้าถามว่าในระดับแบบที่เป็น specialty เนี่ยคุณก็ต้องเรียนรู้หลายๆอย่างอุปกรณ์ก็ต้องรู้สูตรกาแฟรู้วิธีการชง บาริสต้าจะหาจากไหนอะไรเงี้ยคือแบบ ต้องดูโจทย์ตัวเองก่อน อยากได้เงิน อยาก ถ้าอยากได้เงินนี่ก็เรื่องยาวละเราต้อง run แบบ run business model แบบ อีกแบบหนึ่งละ หรือว่าแบบอยากแค่เปิดร้านกาแฟ เปิดเอามันก็เปิดได้เลยถ้ามีเงิน มีเงินซื้ออุปกรณ์มีเงินจ้างคนตกแต่งมันก็สามารถเปิดได้ภายในเดือน2เดือน อยู่ที่ว่าคุณแบบเป้าหมายที่จะทำกาแฟคืออะไร คือแบบอยากจะรู้จริงไหมอย่างเงี้ยคือแบบเจ้าของบางคนเขาก็อยากมีร้านกาแฟเขาไปจ้างทุกอย่างเลยจ้างคนมาชงจ้างพวกแบบจ้าง consult มาทำกาแฟซึ่งเขาก็อาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเขาอยากมีร้านกาแฟ อันนั้นก็เป็น way หนึ่งแต่คนที่แบบอยากจะทำกาแฟเองถ้าเป็น โจทย์เนี้ยคือคุณก็ต้องไปเรียน รู้ในการทำกาแฟเรียนรู้ว่า เรียนรู้การทำธุรกิจเรียนรู้การออกแบบเรียนรู้การบริหารคนมันก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่าง ก็อยู่ที่ว่าโจทย์เราตั้งไว้ว่าอยากทำแบบไหน มันมีต้นทุนที่มันต้องจ่ายทุกวันอย่างหนึ่งก็คือค่าเช่า ถ้าต้องไปเช่าตึกนะครับค่าเช่าค่าพนักงานพวกนี้มันมี fixed cost ที่ค่อนข้างสูงร้านกาแฟ แล้วก็ยิ่งถ้าเอาบวกกับตัวอุปกรณ์เข้ามาผนวกด้วยว่าเราก็ run โมเดล ธุรกิจไปเนี่ย มันก็จะมีเรียกว่าต้นทุนของมันอยู่ก้อนหนึ่งที่เรามองเห็นคือถ้าขายไม่ได้ตามนี้มันก็ไม่สามารถอยู่ได้ คือมันต้องมี traffic แล้วขายได้พอสมควร คือมันแล้วก็เรื่องทำเลเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยครับหลายๆอย่างองค์ประกอบของมัน คือต้องบอกว่ากาแฟเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่อุณหภูมิความชื้น เครื่องในแต่ละวันพอเปิดมามันอาจจะไม่เหมือนกันมันจะต้มน้ำด้วยอุณหภูมิไม่เท่ากันกาแฟความชื้นพอมันอยู่คือเราปิดร้านเสร็จความชื้นมันก็จะเข้ามาที่กาแฟหรือแบบมันแห้งเกิน หรือว่าน้ำแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคีย์สำคัญของมันก็คือตอนเช้าเนี่ย เราต้องมาเซตมันให้ได้ วิธีการเซตก็คือ1คุณต้องมาตั้งช็อต ตั้งช็อตก็คือกาแฟบดออกมา ในเวลาที่กำหนดอย่างเอสเปรสโซ่มันจะมีเวลาที่กำหนดไว้ แต่ในตอนเช้าเนี่ย เราก็ต้องมาเซตพวกนี้ใหม่หมดตอนเย็นเราต้องล้างพวกนี้ทิ้งให้หมด คือเม็ดกาแฟที่อยู่ในโถในอะไรพวกนี้เราก็จะ clean ออกหมดเครื่องจะปิด ทุกอย่างแล้วพอตื่นเช้ามาเราก็ต้องมาตั้งพวกนี้ใหม่ ทีนี้ในการตั้งเนี่ยก็คือต้องใช้ skill ของบาริสต้าละ เขาต้องชิมว่ากาแฟนี้มันเหมือนกันไหมเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องเลยชิมกาแฟอันนี้เขาจะไม่รู้ว่าอันที่กาแฟดีหรือไม่ดี ย้อนกลับมาคือต้องพวกนี้มันก็ต้องไปอยู่ในการ cupping มันจะมีโปรโตคอลของมันว่ากาแฟที่ดีคืออะไร1 2 3 4 5กาแฟที่มันเป็น defect คืออะไร ชิมออกมาแล้วอันนี้คือกาแฟที่ไม่ดีอะไรเงี้ยคือนี้ก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในตอนเช้าเนี่ยเราก็จะต้องมาเซตไอ้พวกค่ามาตรฐานพวกนี้เพราะมันต้องใช้ทั้งวัน ทีนี้พอระหว่างวันถ้าแบบรู้สึกว่ามันมีความเพี้ยน เกิดขึ้นแบบเวลาที่เราตั้งไว้20วิมันอาจจะถูกหดมาแบบช็อตกาแฟออกมา14วิเนี่ยก็ต้องเริ่มปรับละคือบางคนไม่ใส่ใจ ก็สักแต่ว่ากด auto จากเครื่องอย่างเดียวเทตอนเช้ามันก็มีหลายร้านที่เขาแบบไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยเขาก็มาถึงใช้เบอร์บดเดิมๆที่แบบคนขายเครื่องตั้งไว้ให้ก็กดออกมาปุ๊บเทกาแฟมันก็ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าแบบ รวมไปถึงการล้างเครื่องด้วยเราก็ต้องล้างทำความสะอาดทุกวัน ตามให้ได้มาตรฐาน บริหารหลังร้านมันก็คือตั้งแต่เรื่องของสต็อกด้วย เรื่องเม็ดกาแฟมันก็ไม่ใช่ว่าสั่งมาสมมติสั่งมา20โลมันจะใช้ได้ทันทีเลยมันต้องมีการแบบเก็บไปเหมือนเนื้อมันต้องมี aging กาแฟมันก็ต้องมีแบบทิ้งให้มัน degas ในการคั่วเสร็จใหม่ๆเนี่ยวัน7วันแรกอ่ะมันจะมีแก๊สออกจากกาแฟเยอะ คือถ้าเราชงเลยแบบบางคนก็แบบไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้มีการวางแผนเรื่องสต็อกอะไรเงี้ย กาแฟหมดสั่งไอ้ร้านเอามาลงปุ๊บแกะเทถุงใส่ ชงออกมาปุ๊บอันนี้มันจะได้กลิ่นแปลกๆอยู่อันหนึ่งเพราะว่ากาแฟมันจะมีแก๊สอยู่ อันนี้คือเราต้องทิ้งให้มันแบบ degas นี่ก็แต่ละเม็ดก็ไม่เท่ากันบางเม็ดต้องการ15วันบางเม็ดก็จะ20วันถึงอร่อยอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่าธรรมชาติเม็ดของเราคืออะไร แล้วก็อย่างร้านผมก็จะมี2 blend ไอ้การที่ degas ของ2 blend นี้ก็ไม่เหมือนกันอีกเราก็ต้องจัดสต็อกให้ได้ว่ามันเป็นต้องทำยังไงแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบต่างๆจะจัดการไงเพราะมันมีวันหมดอายุ พวกซอสนมมีวันหมดอายุเรา ก็ต้องมีแบบมี record เอาไว้ทั้งหมดว่าโอเคสั่งนมมาล็อตนี้ใช้สำหรับวันนี้อีกล็อตคือนมเขาไม่สามารถมาส่งได้ทุกวันเขามีรอบงานส่งจันทร์ กับศุกร์อะไรเงี้ยเราก็ต้องบริหารละเฮ้ยศุกร์นี้เราจะสั่งนมไหมอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีผู้จัดการที่คอยแบบคอย track ไอ้พวกนี้ แล้วก็ เรื่องของนี่นะครับสต็อกก็เยอะละก็มันมีแบบหลากหลายการสั่งเม็ดมาเม็ดฟิลเตอร์สำหรับชง drip อย่างเงี้ย สั่งจากต่างประเทศมา กี่วันถึงชงได้ แล้วก็ กี่วันถึงหมดตั้งราคาอย่างไงอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นการบริหารหลังร้านหมดไม่ใช่ว่าแค่ยืนชงอย่างเดียวมันก็คือต้องดูเรื่องของ ต้นทุนด้วยเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย ก็ในชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็จะ พบประสบปัญหา หรือว่ามีความทุกข์ความสุข กันผสมปนเปกันไปถ้าในช่วงที่เรามีความทุกข์เนี่ยหรือแบบหาทางออกไม่เจออะไรเงี้ย ก็ คืออยากจะแนะนำว่าเราก็ควรจะ หยุดคิดสักนิดนึงแล้วก็แบบเอ้ยเราเหมาะอยากจะทำอะไรแล้วก็หาสิ่งที่เราแบบ มีความสนใจมีความถนัดแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้มันเต็มที่เพราะว่าผมเชื่อว่า ทุกอย่างเนี่ยในชีวิต มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราแบบมีความตั้งใจและความมุ่งมั่นจริงๆ